24 กุมภาพันธ์ 2566 ราคาทองคำเปิดตลาดคงที่ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 สมาคมค้าทองคำเปิดเผยว่าราคาทองคำเช้านี้เปิดตลาดคงที่ โดยข้อมูลล่าสุดประกาศณเวลา 9:24 น.มีดังนี้ค่ะ ราคาทองรูปพรรณรวมค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาทอง 1 บาท 30,500 บาท ราคาทอง 2 สลึง 15,500 บาท ราคาทอง 1 สลึง 8,000 บาท ราคาทองครึ่งสลึง 4,250 บาทค่ะสำหรับราคาทองคำแท่งรับซื้อ 29,900 บาท ขายออก 30,000 บาทค่ะ ราคาทองรูปพรรณรับซื้อ 29,364.92 บาท ขายออก 30,500 บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำต่างประเทศอยู่ที่ 1,827.5 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้ค่ะอยู่ที่ 34.7 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ